สามงานด้วย ขอเป็นเรียนเสียงหมูกับไก่ก่อนนะ คงจะรู้นะคะว่าแต่งแบบนี้มาจะเรียนเสียงอะไรคะ
หมูค่ะ
ค่ะพร้อมแล้วเดินเข้าบนค่ะยืนรอเพื่อนๆก่อนนะคะท่านที่สองค่ะ คุณพรทิวาบัวศรีค่ะ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้พร้อมใครพร้อมใคร ทำเองลูกทำให้ ทำเองแล้วก็ใส่เสร็จเอาไปให้ลูกใส่ต่อได้นะ บอกเลยเราทุ่มทุน อันนี้เรียนเสียง จ้า อ๋อชัวร์นะ เออ หมูวะหมู เดี๋ยวนะ อันนี้ถุงขยะที่พี่พวงใช่ไหม ทุ่มทุนจ้างมาแล้วเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราเพื่อนๆที่เวทีเลยค่ะ
ค่ะท่านต่อไปนะคะ ท่านนี้เป็นที่น่าเกรงขามนะจะบอกก่อน คุณธีรชัยเกษรกุลค่ะ คุณธีรชัยเกษรกุลนะคะจะเข้าร่วมแข่งขันเรียนเสียง
นี่มาดิบๆค่ะ มาดิบๆ เนี่ยเดี๋ยวขายหมูกับไก่ให้ก่อนนะรับเค้กกลับไปด้วยนะ
ค่ะท่านไปนะคะ มาด้วยกันค่ะคุณเดชาวุฒิบุญอนงบุ บุญสนองนะคะขอโทษทีค่ะ
นี่
เป็นคุณเดชาสนองค่ะ
นี่สายสุขุมวิทนี่สายสมุทรปราการ เดี๋ยวรับเค้กไปพร้อมกันเลย
ยังยังยังไม่หมดนะคะแต่เรายังไม่เห็นหน้าท่านอ่าเจอแล้วคุณธวัชชัยบุญพรหมค่ะ ขอเชิญ นะ ได้ข่าวว่าท่านนี้มีทีเด็ด
อ้าวคุณธวัชชัย ยังไม่ทันแล้วค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะช่วยกัน warm up นิดนึงนะคะ
เวทีเล็กไปเปล่าเนี่ย เดี๋ยวว่าวันจะอายเป็นคนดูอายแทน ด่าน
มีมิวสิกวิดีโอด้วยไหมคะ มิวสิกวิดีโอมีไหมคะคุณบีเขาจะได้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ
เวทีเล็กไว้ป่ะต้องลงมาเต้นข้างล่างแล้วแหละ
ตอนนี้ตอนแรกพิธีกรจะขึ้นไปด้วยเนี่ย กลัวพัง
ดีไหมเนี่ย
เออขอภาพด้วยค่ะขอภาพด้วยค่ะ เอาแล้วมีผลกับคะแนนโหวตของเพื่อนๆนะคะ ไปเลย
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน ใจเพราะมันไม่ดีไม่งาม
เย้ เอ่อมีมีผลต่อการโหวตของเพื่อนๆนะคะ ถ้าถูกใจนะคะถึงจะได้คะแนนนะจะบอกให้ นี่ตัวจริงเสียงจริง เร็ว นี่ โอเค อ่ะเสียงขอขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดของเราด้วย นะคะ ปวด
ลูกคอเก้าชั้นลูกคอเก้าชั้น แอมอย่างนี้เลยใช่ไหมที่จะโชว์เราใช่ไหม
โอเค โอเค พอแล้วค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวผู้เข้าประกวดของดิฉันจะหวั่นไหว นะ เอาให้ได้อย่างนี้เลยนะแอมนะลูกคออ่ะ นะคะ อ่าโอเค เราเราการแข่งขันเลยนะคะ เอายังไงดีคะ จะ หมูนี่พอเอิญตัวอย่างรอคอเจ็บ เจ็บคออยู่ เขาบอกว่าให้ทำหมูเป็นตัวอย่าง
แม่เหรอ อย่างเงี้ยเลิก
อ่า เราจะเราจะเริ่มยังไงดี ขอผู้หญิงก่อนหรือผู้ชายก่อน โอ้แมนมากเลยที่เฟิร์ส มึงไม่รอดนะแอมเอ้ย
ไม่เจอเจอคนแมนๆเรายอมรับ
อาเชิญเชิญคุณแอมขึ้นเวทีค่ะ คนอื่นๆอยู่ด้านข้างก่อนนะคะ เราจะโชว์ทีละคน
พี่คะมือเขาค่ะยังอยู่ในตู้เย็นค่ะเย็นมากเลยค่ะพี่
แอร์เย็นค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามอบไมค์ให้กับทางผู้เข้าแข่งขันเลยนะคะ
ลีลาเหมือนตัวอย่าง
เฮ้ยแอมเว้ยเพื่อสองพันเว้ยสู้
เราเราขอสองรอบนะคะสองรอบสำหรับการโชว์ลูกคอ เอาล่วงแล้ว
หันข้างหันข้างไม่เห็นคอ
มันเย็นจริงๆว่ะ
พี่มันยังไม่ตื่นไง
มือเย็นแต่หน้าร้อน
ตอนนี้นะคะ มือก็เย็นค่ะ ใจก็สั่นค่ะสั่นทั้งตัว
หันข้างหันข้างนี้เห็นคอ
ต้องโกงคอกัน
มันสว่างไปไหมคะ ได้เวลาถ่ายรูปได้เห็นหน้าไม่ค่อยชัด
จะได้ไม่ต้องอายลูกไม่อายลูก
เดี๋ยวเราจะไปลงข่าวสามมิติคืนนี้
ช่องช่องสี่ก่อนก็ได้
จะเก็บข่าว
อ่ะเชิญเลยค่ะ
อาจจะไม่พอมากนะคะ
เฮ้ยเจ๊ ไม่ได้ร้องเพลง
เอาขอโทษค่ะมาผิดงาน
เพราะกว่าไก่
อะค่ะ
เอเยเอ ชุดสวยชุดสวย
ชุดสวย
ยาวที่ค่อยไม่ค่อยได้ซ้อมมา
กลัวกลัวจะเอาเวลาไปทำชุด
โอเคทำชุดทั้งคืนแล้วค่ะ
เสียงไม่ค่อยใสนะคะอ่า
เอาขออีกรอบค่ะ ขอไก่ตอนที่มันตื่นแต่เช้าอะค่ะ ไก่แปดโมงไก่แปดโมงเออไก่แปดโมง
เอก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 
ขอขอทราบคอนเซ็ปต์นิดนึงก่อนได้ไหมคะว่าเป็นหมูแบบไหน
หมูบูลินค่ะ
สองรอบสองรอบ
อูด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  โอเคโอเค
หมูโดนเชือด
อาจารย์จะโดนเชื่อ อูด เรียนเสียงอะไรคะ
วันนี้เป็นเสียงไก่เรามีหมู สองรอบนะคะ present นิดนึงหมูอะไรคะวันนี้ที่จะ
หมูเตรียมลงกระป๋อง นะ
หมูที่ไหนเรียนที่ไหนหมูเลี้ยงที่ไหน อ๋อ นึกว่า หมู
หมูมันเสียวจังเลยอะ
หมูอตกนี่นะ ฝั่งนู้นอ่ะ อีกรอบหนึ่งหมูอตกเหมือนเดิมไหม ใช่ค่ะ นะจ๊ะน้องเงย มีแยกประเภทด้วย
ไก่มันอยากออกไข่แต่มันหาที่ออกไข่ไม่ได้
คอนเซ็ปต์
หมูค่ะ
ไม่ใช่ไก่
แต่อันนี้ไม่ใช่หมูบ้านนะคะ หมูป่า กำลังหิวด้วย
ต้องหนีไก่ หมูบ้า
ก็บ้าอยู่ อะไรนะ
เริ่ม เดี๋ยวนะอันนี้ทำเพื่อทำเพื่อ ทำเพื่อ สะใจ ขออีกรอบได้ไหม ขออีกรอบเถอะฉันยังไม่สะใจเลยทำยาวๆหน่อย ไม่ทันเลย เพราะว่าทะเลทะเลมันขึ้นมาได้แล้ว มันขึ้นมาที่คอแล้ว ไปอีกรอบ
โอเคค่ะ
มาเลย เสียงเสียงเสียงไก่นะครับผม
เสียงไก่คอนเซ็ปต์อะไรไก่ไก่ใต้
ต้องต้องมาฟังเอาเองนะครับ มันมันจะมีคอนเซ็ปต์อยู่นะพอฟังแล้วจะรู้ ครับผม
รู้สึกผิดมากเลย เชิญเลยค่ะสองรอบไม่ต้องมองหน้าพี่ม่วง
เสียงไม่ค่อยดีนะ ไอ้อันนี้ test ก่อน ยังไม่เอาจริงยังไม่เอาจริง warm warm เสียงก่อนครับ
เมื่อกี้คะแนนเมื่อกี้อย่าเพิ่งก่อนนะตัดไป โกงคอกันด้วย
ไอ้คอมันผมไม่ได้มันสั้นเกิน
ด่าใครวะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
ใช่หันหลัง
นั่นให้เขาดีกว่า
ใช่แกหันหลังหันหลังเออแล้วแกร้องแก
ไม่ได้เตรียมตัวมาด้วย
ไก่ก็ได้ค่ะไก่ก็ได้
แต่ล่างไปโลด
ไก่ก็ได้
เอกเอกเอก เอกเอกเอก